สวัสดีครับ วันนี้เจอกับโมฟุตบอลนะครับ วันนี้วัน <coughs> อังคารที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็มาติดตามโปรแกรมแข่งขันผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจรวมถึงข่าวคราวนะครับ วันนี้ขออนุญาตเริ่มที่ผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ไปเริ่มกันเลยที่ผลการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับ ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับ ก็มีการแข่งขันกันเมื่อวานในกลุ่ม บี นะครับเริ่มกันที่คู่แรกก็เป็นทีมชาติมาเลเซียนะครับ เอาชนะทีมชาติกัมพูชาไป สามประตูต่อหนึ่งครับ ต่อมาก็เป็นเกมที่ทีมชาติเวียดนามนะครับ แชมป์เก่าเอาชนะทางด้านของทีมชาติสปป.ลาวไป สองต่อศูนย์ครับ เกมของทีมชาติเวียดนามเนี่ยก็เวียดนามนี่มีโอกาสได้จุดโทษในช่วงท้ายเกมนะครับ แต่ว่ายิงไม่เข้านะครับ ทำให้ผู้นำในกลุ่ม บี นะครับ เป็นทีมชาติมาเลเซียนะครับ มีสามแต้มเท่ากับเวียดนามสามคะแนนนะครับ คือประตูได้เสียเนี่ยบวกสองเท่ากัน แต่ว่ามาเลเซียนี่ยิงกัมพูชาสามลูก แต่ว่าเวียดนามนี่ยิงสปป.ลาวได้สองลูกนะครับ โปรแกรมต่อไปก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอกันในวันพุธนะครับ เป็นเกมแข่งขันของกลุ่ม เอ เดี๋ยวโปรแกรมจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาติดตามกับโมฟุตบอลอีกทีได้นะครับผม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เมื่อคืนนี้โอ้โห เอเวอร์ตันครับชนะอาร์เซนอลไป สองหนึ่ง นะครับ หยุดสถิติไม่ชนะใครมา แปด เกมไม่ได้สำเร็จนะครับ ก็ต่อลมหายใจของเอลราฟา ราเฟลเวนิเตสไปได้นะครับ ส่วนเกมของฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับ ก็มีเกมที่คีตาเฟ่นะครับ เสมอกับทางด้านของแอตเลติกบิลเบาไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีก็เป็นเอมโปลีครับ เอาชนะทางด้านของอูดิเนเซ่ สามต่อหนึ่ง แล้วก็ปิดท้ายที่กายาลีกับโตริโน่เสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ครับ นี่ก็คือผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ เอ่อ เมื่อวานนี้นะครับ ในข่าวข่าวของฟุตบอลก็จะมีอย่างเช่นนะครับ ทางด้านทีม แอร์เบไลป์ซิก นะครับ ล่าสุดตัดสินใจปลด เจสซี่มัชนะครับ กุนซือชาวอเมริกันออกจากทีมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากผลงานนี่ไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็มีข่าวนะครับว่า ลาฟ ลานิกนั้นเตรียมจะทาบทามเจสซี่มัชมาทำงานด้วยกันด้วยนะครับผม เมื่อคืนก็มีการจับฉลากประกบคู่การแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษในรอบที่สามนะครับ ก็ มีโปรแกรม มีผลการประกบคู่ฟุตบอล เอฟ เอ คัพมาฝากกันนะครับใน เอฟ เอ คัพรอบที่สามนะครับ ก็ คู่แรก จะเป็นเกมระหว่างคู่แรกเลยจะเป็นโบแฮมวูดกับ เซนต์อัลบานนะครับจะเจอ เอฟ ซี วิมเบิลดันนะครับผู้ชนะระหว่างโบแฮมวูดกับ
Bằng kinh tốt rồi.
เซนต์อัลบันนะครับ มีเยอร์วิลทาวน์ครับเจอกับบอร์นมัธ
Lưu
สโต๊กซิตี้พบเรตันโอเลียนครับสวอนซีเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน เชลซีครับเจอกับเชสเตอร์ฟิลด์นี่ไม่ยากนะครับเชลซี ลิเวอร์พูลเจอชูสบิวรี่นี่ก็ไม่ยากเช่นกันนะครับ คาร์ดิฟพบกับเปสตันนอร์เดนครับมีโคเวนทรีเจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้เบอร์ลี่เจอฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์เวสต์บรอมบิชอัลเบียนพบไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน
Có hắn hay là
คริสเดน
có hắn thì
เซมิเออร์หรือว่าแฮร์ริเออร์นะครับจะเจอกับเลสดิ้งนะครับ
อยู่เมืองใกล้ๆเลย
มีเลสเตอร์ซิตี้เจอกับวอตฟอร์ดแมนฟิลด์ทาวน์เจอกับมิดเดิลสโบรครับแล้วก็มีฮาร์ดลีพูลเจอแบ็กพูล เฮาซิตี้พบกับเอเวอร์ตันครับบริสตอลซิตี้พบกับฟูลแลมทอตแนมฮอตสเปอร์เจอกับมอร์แคมป์ครับนิววอลพบกับคริสตัลพาเลซ พอร์ตเวลครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ดสวินดอนทาวน์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็ไม่น่ายากนะครับ วีแกนแอตเลติกพบแบล็กเบิร์นโรเวอร์ ลูตันทาวน์พบกับแฮร์ริเกตทาวน์นะครับ เบอร์มิงแฮมพบกับพรีมัสอากาย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับแอสตันวิลล่านี่เป็นพรีเมียร์ลีกเจอกันน่าจะเป็นแบบเกมที่สูสีที่สุดแล้วนะครับ วูฟแฮมตันวันเดอร์พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับมีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบเคมบริดจ์ยูไนเต็ด มีบาร์นสลีย์พบกับอิปสวิชทาวน์ปีเตอร์โบโลพบกับบริสตอลโรเวอร์นะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับลีดยูไนเต็ดเกมนี้ก็สูสีเช่นกันนะครับในพรีเมียร์ลีกเจอกันเอง ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์พบกับรอตเธอร์แฮมยูไนเต็ดมีชาลตันพบกับนอริชซิตี้อาร์เซนอลพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ นี่ก็คือ โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลเอ้ยผลการประกบคู่เป็นโปรแกรมนั่นแหละครับการแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ คัพในรอบที่สาม จะทำการแข่งขันกันในช่วงสัปดาห์ของวันศุกร์ที่เจ็ดวันเสาร์ที่แปดแล้วก็วันอาทิตย์ที่เก้ามกราคมประมาณนี้นะครับต้นปีหน้านั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจกันในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับทำการแข่งขันมีใครเจอใครกันบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ วันนี้ก็จะเป็นเกมของคิวกลุ่ม A ถึงกลุ่ม D นะครับเป็น matchday แมตช์สุดท้ายแล้วนะครับ เริ่มกันที่ กลุ่ม A นะครับไลป์ซิกเจอกับแมนซิตี้ครับเวลา ศูนย์นาฬิกาสี่สิบห้านาที ศูนย์นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเช่นกันครับปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับทางด้านของคลอดบูธ
Để kiếm tốt.
บ่ฮู้ว่าบ่
ขยับมาที่กลุ่ม B ครับ สามนาฬิกา เอ ซี มิลานเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยก็ลิเวอร์พูลเข้ารอบไปแล้ว แต่ว่า เอ ซี ปอร์โต้แล้วก็แอตมาดริดนั้นได้ลุ้นกันอยู่นะครับ
บังต้อง
สามนาฬิกาเช่นกันเป็นอาแจ็คครับที่เข้ารอบแล้วจะเจอกับทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอน สปอร์ติ้งลิสบอนนี่ก็เป็นรองแชมป์กลุ่มแน่นอนแล้ว ถึงแม้สปอร์ติ้งลิสบอนจะแพ้ในวันนี้แต่ว่า <coughs> ดอร์ทมุนด์ชนะ
ตอบพี่
คะแนนก็จะเท่ากันแต่ว่า head to head เนี่ยสปอร์ติ้งลิสบอนจะดีกว่าแน่นอนนะครับ สามนาฬิกาเช่นกันเป็น เอฟ ซี ปอร์โต้เจอกับแอตเลติโกมาดริดครับ
ต้องมึงต้นเตี้ย
สามนาฬิกาเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะเจอกับทางด้านของเบซิกซัส แล้วก็สามนาฬิกาเช่นกันเป็นเรอัลมาดริดพบกับอินเตอร์มิลาน แล้วก็ชัคตาร์โดเนตเจอกับเชอริฟนะครับ
เขา
ครับนี่ก็คือข่าวข่าวความเคลื่อนไหวโปรแกรมแข่งขันผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ